สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณจำนวนคละกับเศษส่วนนะครับ คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะยากอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ข้อที่1นะครับ2เศษ3ส่วน5คูณเศษ2ส่วน7ขั้นแรกเราต้องทำไงครับ ในการคูณจำนวนคละกับเศษส่วน ต้องแปลงจำนวนคละนี่นะครับ ให้อยู่ในรูปของเศษเกิน จำได้ไหมครับทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินทำยังไง ก็คือคูณแล้วบวกใช่ไหมครับ ก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ แล้วก็บวกอีกหนึ่งตัวที่เหลือ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม5คูณ2เป็น10บวกกับ3เป็น13นะครับ ส่วน5ก็ยกมาเหมือนเดิมเลยครับ นี่นะครับ จาก2เศษ3ส่วน5แปลงปุ๊บกลายเป็น13ส่วน5ครับแล้วก็คูณเศษ2ส่วน7เหมือนเดิมก็ยกมาได้เลย ปึ๊บ นี่นะครับ หลังจากนั้นทำการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนครับจำได้ไหม คูณเศษส่วนกับเศษส่วนก็คือ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ก็คือข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณกับข้างล่าง13คูณ2เป็น26นะครับ13 2 26ส่วนด้วย5 7เท่าไหร่ครับ35นะครับ ได้มาเป็น26ส่วน35ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำต่อได้ไหมมีอะไรหารได้ลงตัวไหม2ก็หารได้แต่ข้างบนนะครับ ข้างล่างเป็นเลขคี่หารไม่ได้ เท่าที่มองดูแล้วก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ คำตอบของข้อนี้2เศษ3ส่วน5คูณ2ส่วน7จะได้เท่ากับ26ส่วน35ครับ มาดูกันต่อนะครับ ข้อที่2 3เศษ1ส่วน2คูณ4ส่วน9ครับ ขั้นแรกต้องทำไงครับ ทำจำนวนคละนี่ใช่ไหมให้อยู่ในรูปของเศษเกิน คูณแล้วบวกใช่ไหม2คูณ3เป็น6บวกอีก1เป็น7นะครับ ส่วนด้วย2เหมือนเดิม3เศษ1ส่วน2แปลงร่างกลายเป็นเศษ7ส่วน2นี่นะครับคูณ4ส่วน9ก็เหมือนเดิมเลยก็ยกมาเลย4ส่วน9นี่นะครับ มาคูณครับ ข้างบนคูณข้างบน7 4เท่าไหร่ครับ7 4 28นะครับ ข้างล่างครับ2คูณ9 2 9ก็ 18 นะครับ ได้มาเป็น 28 ส่วน 18 ครับ เป็นเศษเกินทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละครับ เอา 18 ไปหาร 28 18 1 18 นะครับ เอาไปลบกับ 28 ก็เหลืออยู่ 10 นะครับ ส่วนด้วย 18 ได้มาเป็น 1 เศษ 10 ส่วน 18 10 ส่วน 18 นี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม เอาอะไรหารดี 2 นะครับเอา 2 ไปหาร 10 ก่อน 2 เท่าไหร่ได้ 10 2 5 10 นะครับ 2 หาร 18 บ้าง 2 9 18 นะครับ จะได้มาเป็น 1 เศษ 5 ส่วน 9 นะครับ ดังนั้นนะครับ หลุดจอ3 เศษ 1 ส่วน 2 คูณเศษ 4 ส่วน 9 จะได้เท่ากับ 1 เศษ 5 ส่วน 9 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เศษ 1 ส่วน 8 คูณ 5 เศษ 3 ส่วน 8 ครับ ถ้าเห็นเศษส่วนกับจำนวนคละคูณกันแบบนี้ ขั้นแรกก็แปลงอันนี้ซะนะครับ ดังนั้นเศษ 1 ส่วน 8 ก็มาเขียนรอไว้ก่อนได้เลยนะครับปึ๊บ คูณ จำนวนคละนี้ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของเศษเกิน 8 5 40 บวกอีก 3 เป็น 43 นะครับ ส่วนด้วย 8 นี่นะครับ ลองคูณซิ1คูณ43 ก็ได้เท่าไหร่ครับ 43ส่วนข้างล่างครับ8คูณ8 8 8 เท่าไหร่ครับ8 8 64 นะครับ ได้ออกมาเป็น 43 ส่วน 64 มีอะไรหารทั้งสองนี้ได้ลงตัวไหม ลองดูตึ๊กตึ๊กตึ๊ก2ไม่ได้แน่ข้างบนเป็นเลขคี่ 3 3ก็หารข้างบนไม่ได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่าที่มองดูไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบของข้อนี้เศษ1ส่วน8คูณ5เศษ3ส่วน8จะได้เท่ากับ 43 ส่วน 64 ครับ มาดูกันต่อนะครับ ข้อที่ 4 10 ส่วน 14 คูณ5เศษ1ส่วน5นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ตัวเศษส่วนก็ยกมารอได้เลยครับ 10 ส่วน 14 คูณกับ อันนี้เป็นจำนวนคละอยู่ก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกิน 5 คูณ 5 เป็น 25 บวกอีก 1 กลายเป็น 26 นะครับ ส่วนด้วย 5 เหมือนเดิม นี่นะครับ คราวนี้หลังจาก ทวนการคูณมาหลายข้อแล้วครับเรามาใช้การตัดบ้างดีกว่าถ้าคนไหนตัดไปแล้วจะมองเลขออกเลยนะครับจับคู่ตามแนวทะแยงแบบนี้นะครับว่ามีเลขอะไรหารลงตัว5กับ10 14กับ26มา5กับ10ก่อน ระหว่าง5กับ10มีอะไรหารทั้ง2นี้ได้ลงตัวครับ5ใช่ไหมเอา5มาหาร5ก่อนได้1 5หาร10ได้เท่าไหร่ครับ5 2 10ฟึบ นี่นะครับ ดูระหว่าง14กับ26บ้าง เอาอะไรมาหารดี2ใช่ไหมเอา2 2 7 14 2หาร26บ้าง2หาร2ก็ได้1ครั้ง2หาร6ก็ได้3ครั้ง คราวนี้ก็มาคูณกันครับข้างบนก็เหลือเป็น2คูณกับ13 2คูณ13ได้26นะครับ ส่วนด้วยข้างล่างก็เหลือเป็น7คูณกับ1ก็คือ7ได้ออกมาเป็น26ส่วน7เป็นเศษเกินครับทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเอา7ไปหาร26 7 3 21 7 4 28เกินแสดงว่าได้แค่7 3 21นะครับเอา21ไปลบ26ก็จะเหลือ5นะครับส่วน7เหมือนเดิมเลย ดังนั้นนะครับ10ส่วน14คูณ5เศษ1ส่วน5จะได้เท่ากับ3เศษ5ส่วน7ครับ การตัดตรงนี้นะครับถ้าใครตัดไปแล้วเนี่ยจะช่วยให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้นเลยนะครับไม่ต้องคูณเลขหรือว่าคิดเลขที่มันจำนวนเยอะๆมากๆแต่ถ้าคนไหนยังตัดไม่เป็นก็คูณปกติเลยนะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เท่าไหร่ก็ค่อยๆคิดไล่คำตอบมาสุดท้ายจะได้คำตอบเดียวกันครับ ต่อมานะครับข้อสุดท้ายข้อที่5 5ส่วน11คูณ3เศษ3ส่วน10ครับ ตัวตั้งเป็นเศษส่วนอยู่แล้วก็มารอไว้เลยครับ5ส่วน11คูณ ข้างหลังเป็นจำนวนคละอยู่ครับทำให้เป็นเศษเกิน10คูณ3เป็น30นะครับบวกอีก3เป็น33ส่วนด้วย10นะครับ ได้มาเป็น5ส่วน11คูณ33ส่วน10ครับ เรามาใช้การตัดเป็นตัวช่วยนะครับมาดูคู่นี้ก่อนระหว่าง5กับ10เมื่อกี้เคยเจอไปรอบแล้วไหม5กับ10เนี่ย5แน่นอนใช่ไหม5หาร5ก็ได้1 5หาร10ก็ได้2มาดูคู่นี้บ้าง11กับ33อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ11นะครับ11หาร11ก็ได้1ครั้ง11หาร33ก็ได้3ครั้ง ดังนั้นนะครับข้างบนก็จะได้เป็น1คูณ3ก็ได้3นะครับข้างล่างก็เป็น1คูณ2ก็ได้2ได้มาเป็นเศษ3ส่วน2ครับ ทำให้เป็นจำนวนคละก็คือเอา2ไปหาร3 2 1 2นะครับเอา2ไปลบ3ก็เหลือเศษอีก1ส่วนด้วย2ดังนั้นนะครับ5ส่วน11คูณ3เศษ3ส่วน10จะได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน2ครบเรียบร้อยนะครับทั้ง5ข้อนะครับ คิดว่าไม่น่ายากนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามพี่ได้นะครับ โอเคนะครับลองฝึกทำโจทย์กันบ่อยๆพี่เชื่อว่าจะคิดเลขได้เร็วขึ้นตัดได้เก่งขึ้นหาคำตอบได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ